เนี่ย
ครับคุณนาย
เธอว่าคุณวาสุเทพจะเป็นยังไงวะ ว่าไงได้ยินหรือเปล่า
ก็ดีครับ
ดียังไง
ไม่ทราบครับ
อ่ะไม่ทราบแล้วบอกว่าดีได้ยังไง นะนะ ชอบไม่ชอบบอกมาเลยบอกตรงๆนะอย่าโกหกนะ ว่าไงกำลังรอฟังอยู่
เอ่อ
คิดนานอย่างเงี้ยไม่ชอบใช่ไหม
ครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
โอ้ยเธอเนี่ยไม่ได้ความเลย รู้ไหมว่าเธอเป็นคู่สนทนาที่น่าเบื่อ ถามคำตอบคำ เอางี้ดีกว่าเธอว่าคุณนายแม่จะว่ายังไง ถ้าฉัน จะแต่งงานกับคุณวาสุเทพ อะไรอ่ะ
ขอโทษครับ รถมันมันตัดหน้าครับ
เธอระวังเธอระวังหน่อยนะ
โทษครับ
อืม อืม อุ้ยตายแล้วนางน้อย นี่ เรานี่ก็ตาก็จะไม่ดีเขาทุกวันแล้วนะหยอดตาฉันทีไรก็เอาหยดลงมาไอ้ตรงโหนกแก้มเนี่ยนี่นี่ไปไหนก็ไปเถอะรำคาญไปไปไป เออว่าไงนะลูก ว่าสุเทพอะเหรอ โห ก็ลูกคุณพระนทีพิทักษ์ไงเล่าพวกทหารเรือเนี่ยแม่รู้จักทั้งนั้นเลย แกเป็นคนดีน่ารักแล้วก็สุภาพ เขามีพี่ชายชื่อ เอ่อเรือเอกสันติภาพ แต่ว่าเสียชีวิตตอนที่มีสงครามที่ชุมพรนั่นแหละ น่าสงสารครอบครัวนี้ แต่ก็น่าขำนะ <laughs> พี่ชายเนี่ยไปเข้ากับทหารฝ่ายอักษะ แต่ว่าน้องชายเนี่ยกลับไปเข้ากับฝ่ายพันธมิตร ผลที่สุดเป็นยังไงรู้ไหม ฝ่ายพันธมิตรชนะ แต่ว่าฝ่ายอักษะน่ะตาย
แล้วใครหล่อกว่าใครคะ พี่ชายหรือน้องชาย
แม่ว่านะ ไอ้ตาน้องชายเนี่ยดูจะเข้าทีกว่า
บิงโก
อะไรจะลูก บิงโกบิงแกอะไรกัน
อ้าว ก็รุ้งว่าคุณวาสุเทพเนี่ยนะคะ น่ารักออกจะตายไปออกจะสุภาพ ใช่ไหมคะนายแม่
นี่แม่บอกกี่หนแล้วฮะ ว่าให้ไม่ให้เรียกว่านายแม่ แม่ไม่ชอบ
นายแม่ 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 แหม เรียกแล้วออกจะมีอำนาจ ดีออกจะตายไป นายแม่ พูดเรื่องคุณวาสุเทพดีกว่าค่ะ
เออ พ่อวาสุเทพเนี่ย เขามั่นอยู่กับแม่กติยาไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้คงไม่แล้วมั้งคะ
หมายความว่ายังไงอะ
แหม นายแม่คนเรานะคะ สอนศีลไม่กินกัน มันจะไปอยู่กันได้ยังไง คนหนึ่งนะคะออกจะ สุภาพ น่ารัก มีอนาคตเป็นลูกผู้รากมากดี อีกคนหนึ่งออกจะแย่แฝนไม่เห็นจะเข้ากันได้เลย ไม่น่าจะเป็นแฟนกันได้เลยนะคะ
<laughs> แม่ก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันล่ะ เออ แล้วนี่เป็นอันว่าเขาเลิกกันแล้วเหรอ
ก็คงงั้นมั้งคะ
โถ น่าสงสารแม่กติยา คงตรอมใจแย่เลย
โถในแม่ จะตรอมอะไรกันนักหนาคนเราเศร้าประเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก็หายค่ะ
เอ้า เดี๋ยวก่อน แล้วเราเนี่ยไปสอดรู้เรื่องของเขาได้ยังไงกันเนี่ย
ก็เขาจะมาเป็นลูกเขยในแม่แล้วนี่คะก็ต้องรู้หน่อยสิ
ปานรุ้ง นี่ลูกพูดอะไรอย่างนั้นเนี่ย มันไม่น่าฟังเลยนะ
โถในแม่ขา มีลูกเขยอย่างเรือโทวาสุเทพนาทีพิทักษ์นะไม่ดีเหรอคะลุงไม่ได้ไปเลือกคนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาเป็นลูกเขยในแม่สักหน่อยหนึ่ง แล้วในแม่ก็บอกเองนะคะว่าเขาเป็นคนดีใช่ไหมคะ สรุป เราก็จะมั่นกันต้นเดือนหน้า แล้วเขาก็มาขอในแม่เองล่ะค่ะ